ร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เย้สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ วันนี้พบกับช่อง TASAKARN เหมือนเดิมนะครับ มาครับวันนี้เราจะมาเล่นโหมด สึกปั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 กกันนะครับ สื่อสื่อจะนำดาบ เรามาลุยกันเลยนะครับ ทุกคน มานะครับทุกคน เราได้เริ่มเกม
Sure the Yagami name lives on.
เราจะใช้เกมนี้ ใช้นี้ดีกว่าทุกคน
ไปตรงนั้น
เกมนี้ดูท่าน่าจะตึงนะครับทุกคน
ไปตรงนั้น
มาทุกคนมาทุกคน มานะครับทุกคนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตรงนั้นเพื่อนเพื่อนระวัง
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะไปเอาดาบก่อนนะครับทุกคน
ไปตรงนั้น First blood.
ว้าวตายไหม ตายไหมครับทุกคน ปังปังปัง ปังปังปัง มาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะใช้เคียวในการต่อสู้นะครับทุกคน เหลือสองคนนะครับเกมนี้ตึงจัด มาเลยครับทุกคนปัดยาก่อน จะยังไงดีนะครับทุกคน มันอยู่บนบ้านหมดเลย อย่างนี้เราก็เสียเปรียบนะครับทุกคน แป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงครับ โอ้ยเพื่อนอย่าบัง แตกแตกครับแตก โอ้ย มันเกือบตายแล้วทุกคน เอาใหม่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 นะครับเอาใหม่นะครับ มันอาจจะมีเสียงลมนะครับเพราะมันโทรศัพท์มันร้อนครับ
ขอของหน่อย
ผมสงสารโทรศัพท์ครับ กลัวโทรศัพท์พังครับ อืมเราตอนนี้เราจะเล่นเป็น ตัวนี้นะครับทุกคน ไม่ กะไว้เลยว่าตานี้ต้องตึงๆเปี้ยเลย แต่ก็ไม่ขนามือหรอกครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอดึงหัวนะครับทุกคน รอช็อตดึงหัว นี่ครับเป็นไงผมบอกแล้วว่าผมดึงผมตึงจัด เฮ้ยยังไม่ได้บอกเลยนี่ ระวังระวังระวังเพื่อนระวัง เพื่อนระวังเพื่อนระวัง ยิงมาเลย บอกแล้วไม่ขนามือผมเรา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 ไป โอ้เฮีย คอนเทส ผมก็ตึงเกินไปครับ มาแคบมาแคบ อืมตอนนี้เราจะใช้เป็นปืน ปืนอะไรดี
อยากได้อ่ะขอปืนหน่อย
แมวเดือ เป็นปืนนี้แล้วกันนะครับทุกคน
ขอของหน่อย
อืมขออนุญาต X นะครับ
skill cooldown
ไปไปไป
เข้าวงเร็ว
อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดครับทุกคน ลาลา ลาลา อืม ใช่นะอืมอ่าฮะ อือแตกหมดผมบอกแล้วผมตึงจัด เชื่อยังผมตึงจัด ผมเก็บสี่ เก็บสี่ครับนะนะ ไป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 เราจะเล่นแบบนี้นะครับทุกคน
ของอยู่นี่
มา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  เราจะรอดักยิงนะครับ
ขอของหน่อย
รอดักยิงก่อนนะครับทุกคน รอดักยิงศัตรู ยิงไม่ได้อะ ไปไปไปนะครับ มานะครับ ไปไปไป let's go เฮ้ยเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อน เอาเข้าไปหมด แล้ว เพื่อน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 อยู่ไหน ผมบอกแล้วว่าผมตึงจัดผมคำนวณไว้แล้วครับทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้อ่ะก็คำนวณไว้หมดแล้วอ่ะครับ บอกแล้วว่าคำนวณไว้หมดแล้ว วางกับดักระเบิดก็ดี อันนี้จะเล่นเป็น
ขอของหน่อย
ได้เลยเพื่อน
ขอบคุณนะ
มานะครับมานะครับ ปักปัก ตอนนี้เราจะเล่นบวก
คิว cooldown
บอกแล้วว่าไม่ขนามือหรอกครับ เตือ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  เตือเตือ ยังไม่ได้แฮะโหยังมือฉมักระเบิด เอ้ากดผิด เสมันก็เตะ
First blood.
ลอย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  เอาโดนนะน้อง โดนเฮ้ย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 มาฝั่งนี้แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แล้วขอบคุณนะ
เราจะดูเพื่อนๆนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวังหลัง คนนี้ทำอะไร
พบศัตรูแล้ว
คนนี้ทำอะไรเนี่ย เพื่อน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  จับก่อนจับก่อนจับก่อน ใจว่าใจว่าใจว่าเพื่อน อ๋อปั๊มยาก่อน คนนี้ทำอะไรอ่ะ คนนี้ไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ สวยเพื่อนสวย ชนะแล้วชนะแล้วครับ วันนี้เราก็จะมา วันนี้เราก็เล่นแค่เกมเดียวก่อนนะครับ อู้หูอู้หูขึ้นแรงแล้ว วันนี้เราจะเล่นแค่เกมเดียว ดีวันนี้เราขอพักกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ